Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนาย Phimaporn Wongkhueankaew
คุณครูชื่อคุณครูอุ๋งอิง สาริญญา แสนมุนแจ่ม
ค่ะ เด็กๆ คะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆ พบกับกิจกรรม Listen to this sound เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการฟังไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนายและก็คุณครูอิงนะคะ มีชุดกิจกรรมมาฝากเด็กๆ ค่ะ ชื่อว่าชุดกิจกรรม Herbal Vegan ค่ะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการดมกลิ่นนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่กิจกรรมนะคะคุณครูนายและก็คุณครูอิงนะคะ มีพี่ปริศนาคำไทยมาฝากเด็กๆ ค่ะ ไปชมกันเลย
อวัยวะอะไรเอ่ย อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล มองเห็นรำไร มีไว้ดมกลิ่น เดี๋ยวคุณครูจะอ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ อวัยวะอะไรเอ่ย อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล มองเห็นรำไร มีไว้ดมกลิ่น เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ว่าคืออวัยวะอะไร ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ฟังนะ 1 2 3 ปิ้ง จมูกของเรานั่นเองค่ะ
เฉลยนั่นก็คือจมูกของเรานั่นเอง แต่เอ๊ะจมูกมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะคุณครูอิง
จมูกนะคะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เพราะจมูกเป็นอวัยวะสำคัญอย่างหนึ่งของร่างกายเลยค่ะ จมูกมีใช้ไว้ดมกลิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหาร กลิ่นดอกไม้ หรือกลิ่นธรรมชาติต่างๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ จมูกมีไว้หายใจค่ะ ถ้าเราไม่มีจมูกไว้หายใจเราจะเป็นยังไงนะคุณครูนาย
เราก็จะไม่มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าจมูกนะคะ เป็นอวัยวะที่สำคัญเลยที่เราไว้หายใจสูดลมหายใจเข้าไปใช่ไหมคะคุณอิง
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆคะสำหรับชุดกิจกรรม Herbal Fragrance นะคะคุณครูก็มีพี่ถุงอุปกรณ์นะคะ มาฝากเด็กๆด้วยค่ะสำหรับการทำกิจกรรมนะคะ ระหว่างการทำกิจกรรมขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยช่วยเหลือเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณครูอิงนะคะ แนะนำถุงอุปกรณ์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูอิงจะมาแนะนำถุงอุปกรณ์นะคะ ว่าในถุงมีอะไรบ้าง มาดูอย่างแรกกันเลยค่ะ คือสมุนไพรนั่นเองค่ะ
โอ้สมุนไพรเยอะแยะเลยนะคะคุณครูอิง
ใช่ค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สมุนไพรนะคะ ก็จะมีใบมะกรูด
อ๋อมีใบมะกรูด
ตะไคร้
ตะไคร้
รากผักชี
รากผักชี
แล้วก็ข่าค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ในกล่องนะคะ จะมีรูค่ะ นี่รูเล็กๆ2รูให้เด็กๆได้ดมค่ะ แบบนี้ค่ะ
หอมไหมคะคุณครูอิง
หอมมากเลยค่ะกลิ่นสมุนไพร
อ๋อ
ต่อไปสิ่งที่2นะคะ คือ บัตรภาพค่ะ บัตรภาพสมุนไพร้นั่นเอง
โอ
ภาพที่1คือตะไคร้ค่ะ นี
ว้าว
่ ภาพที่2คือรากผักชีค่ะ นี่ ภาพที่3คือใบมะกรูดค่ะ ภาพที่4คือข่าค่ะ นี่คืออุปกรณ์ของเราในกิจกรรม Herbal Fragrance นะคะ แต่ อุปกรณ์เหล่านี้จะให้เด็กๆได้ทำอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูคุณครูนายสาธิตการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ละค่ะเด็กๆคะสำหรับชุดกิจกรรม Herbal Fragrance นะคะก็มีขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมดังนี้ค่ะขั้นตอนที่1นะคะ ให้นำกระปุกสมุนไพรขึ้นมาค่ะ นำมาสูดกลิ่นดมกลิ่นพร้อมกับสังเกตลักษณะของสมุนไพรที่อยู่ในกระปุกนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะขอรบกวนผู้ปกครองนะคะให้คำแนะนำเด็กๆนะคะในการบอกชื่อสมุนไพรให้เด็กๆทราบนะคะ กระปุกที่2นะคะ ตะไคร้นั่นเองค่ะ กระปุกที่3นะคะ รากผักชีค่ะ กระปุกที่4นะคะ ข่าค่ะ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่2นะคะก็คือ นำรูปภาพขึ้นมา ในขั้นตอนนี้นะคะขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆนะคะบอกชื่อให้เด็กๆได้ทราบด้วยนะคะว่าชื่อสมุนไพรนี้คืออะไรนะคะ แล้วเราก็มาสังเกตรูปภาพค่ะ เอาละค่ะสำหรับ ขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนที่3ค่ะเราได้สังเกตรูปภาพไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็พร้อมกับการดมกลิ่นนะคะขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนของการจับคู่ค่ะจับคู่กระปุกสมุนไพรกับรูปภาพสมุนไพรนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่กระปุกแรกนะคะ ใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะ รากผักชีค่ะ ข่าค่ะ พอเราจับคู่ได้นะคะ ขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ บอกชื่อ ให้เด็กๆได้ทราบอีกหนึ่งครั้งนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับชุดกิจกรรม Herbal Fragrance นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอรบกวนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปโพสต์ลงใน ClassDojo ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับสัปดาห์หน้าเด็กๆ อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอชุดต่อไปนะคะ